กรณีเมื่อวานนี้คุณทักษิณนะคะ ก็บอกว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นสุภาพบุรุษนัก มากระทบกับทางพรรคภูมิใจไทยอีกแล้ว
<laughs> ตอบว่าไง
ได้เห็นไหมคะได้ได้
ก็ฟังดูจากข่าว
อืม
ครับ
รู้สึกอย่างไรคะ
ไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
แหมเดี๋ยวก็ไปเขียนอะไร
ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบที่เขากล่าวหาหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะคำว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษ
ใช่เหมือนลักษณะที่ว่าอยู่ในช่วงที่รัฐบาลใน
แปลว่าอะไรอ่ะ แล้ว
กำลังมีปัญหากลับมาถอนออกอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ไม่รักษาข้อตกลงนี่
อืม
<laughs> อย่างนั้นเขาเรียกอะไร
อืม
<laughs> ผมไม่ได้ผมอยู่เฉยๆนะ ใช่ไหม ข้อตกลงคืออะไรอ่ะ
อืม
ข้อตกลงคือผม กำกับดูแลมหาดไทยแรงงานอวศึกษาอ่า
คือการประกาศของคุณทักษิณเมื่อคืนนี้บอกว่าอ่าวันข้างหน้าถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลก็จะใช้ทีมเดิมเหมือนกับว่าจะไม่เอาภูมิใจไทยตรงนี้เนี่ยภูมิใจไทย
อืม ไม่เห็นแปลกเลยถ้าเอาสิแปลก
อืม
ใช่ไหม
ทีนี้ในส่วน
ท่านก็พูดถูกของท่านอยู่แล้ว
ในส่วนของภูมิใจไทยถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกในโอกาสข้างหน้านี้แล้วภูมิใจไทยจะมีจุดยืนตรงนี้
อืม ก็คำตอบอยู่ในคำพูดของ
ไว้ยังไงคะ
ท่านนายกทักษิณอยู่แล้วนี่ ต้องไปถามท่านไม่ใช่ถามผมผมว่าวันนี้ ประเทศไทยควรจะต้องหาวิธีทุกวิถีทางที่ทำให้เกิดความสามัคคีเกิด unity เนาะ เรามี ปัญหากับ ประเทศเพื่อนบ้านอยู่ คนไทยก็ควรจะต้องรักกันเองเป็นหนึ่งเดียวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมก็ยังคิดถึงท่านอยู่นะ
ได้คุยกันหลังจากนั้นบ้าง
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย คนละบทบาทกัน
น้อยใจอะไรไหมครับ เพราะว่าพอเราออกมาท่านก็แบบถล่มเราอย่างเดียวเลยครับ
หัวไม่ได้ล้านนะหน่อยจะไปน้อยใจได้ยังไง
แต่ยังแต่ยังไง
แต่โดนถล่มเยอะอะ
ผมยังเต็มหัวอยู่
ใน แต่ในยังไงในทางการเมืองนี้จะใช้คำว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบยังใช้ได้ใช่ไหมคะ
มันมันมันได้ในทุกบริบทนะครับ บางทีก็ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร บางทีก็ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ บางทีก็พูดอย่างคิดอย่างทำอย่างมันแล้วแต่ใครจะ บัญญัติมาใช้ แต่ของของพรรคภูมิใจไทยเราแน่นอน นะพูดแล้วทำอย่างเดียว